สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผมบอยศิริชัยครับ
สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะก็จะมาเชิญชวนแฟนคลับแฟนเพลงที่รักแล้วก็คิดถึงทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดอุดรธานีหรือใกล้เคียงนะครับเรามาร่วมฉลองเทศกาลแห่งความรักด้วยกันนะฮะบอยและแอนอรดีวันนั้นจะไปมอบความสุขความสนุกแล้วก็จะพาทุกท่านช็อปกับโปรโมชั่นที่โดนใจแคมเปญดีๆจากเซ็นทรัลอุดรธานีครับ
ใช่ค่ะพบกับสินค้าที่มีส่วนลดจนถึงเกือบ 70% เลยนะคะแล้วก็มีคูปองส่วนลดเกือบ 4,500 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
วันที่ 11 นะครับกุมภาพันธ์นี้นะฮะเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปพบกันที่ชั้น 1 นะครับผมไปร่วมสนุกฟังเพลง
ใช
นะคะจากบอยและแอนแล้วก็ร่วมช็อปกับโปรโดนใจนะครับแคมเปญสุดพิเศษสำหรับโดยเฉพาะใครที่
่
กำลังมองหาของขวัญ
ใช่
สำหรับวันวาเลนไทน์อยู่เราไปเจอกันนะฮะวันที่
ใช่ค่ะ
11 กุมภาพันธ์นี้นะครับชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือพี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถรับชมได้ที่เพจเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ อุดรธานีครับผม
ใช่ค่ะอย่าลืมกดติดตามเพจแล้วเจอกันนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้เอาอะไรไปเพราะเสื้อผ้าแอนก็เตรียมให้พี่บอยไว้แล้ว อยู่ที่นู่นแล้วก็ พี่สุภัตตาขอบคุณค่ะ แล้วก็ แอนติดไปแค่รองเท้า ไม่มีอะไร จักหน่อยเราก็ลงฉากแล้วก็สิเดินทาง กาฬสินธุ์มาอุดรกับไกลอยู่ได้เนาะ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้น เดินทางปลอดภัยจะสู้ชีวิตมากแม่ นะเวลานี้ต้องสู้อย่างเดียวแล้วก็ ดีก้อนเมื่อกี้นี่คือได้นอนแล้ว นอนอยู่ก็เลยรู้สึกว่ามีแห้งมือนี่ก็เฮ็ดงานก็บ่ได้เมื่อย นะคะ ทางปลอดภัยจากเนเธอร์แลนด์ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกท่านที่ ยังไม่ได้นอนกันแล้วก็เข้ามาทักทายนะคะแอนกำลังจะเดินทางไป สนามบินดอนเมืองเพราะว่า คือยังไงเราก็ต้องเข้าไปรอรับแอนที่นู่นอยู่แล้วก็เลยให้น้องๆไปพักที่ดอนเมืองรอ เพิ่งเลิกขายของจ้ะ ม่านถึกจกแหม ถึกจับแหมต้องศูนย์
สั่นเนาะ
เอาเมาเราแบบเมาคือถ่ายรูปอยู่ดีๆแล้วก็แบบเปิดกระโปรงเราขึ้นแล้วก็จับ ตรงนั้น ไปยืนถ่ายรูปทั้งศูนย์ แต่แบบว่าทั้งฝ่าวทั้งเสียคนถ่ายรูป ศูนย์อีหลีศูนย์ครับ หิวเลยค่ะ แต่ฟังค่ะเมา แต่คือจริงๆอ่ะโอ๊ย บ่ได้อยากแบบบ่ได้ว่าแบบคนเมาเด้ค่ะแต่ว่าคือ หมายถึงว่าแบบ
เกิด
บางที่กับแบบ
เหตุเนาะเกิด
มีสติแน่เนาะ สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ได้ตื่นขึ้นมาจำไม่ได้จังสิบ่ ยามแล้วบัดนี้
มันเป็นต้นไม้มันเป็นหมอนที่ค่ะจะได้จบไปก่อน
ก็โอ๊ยคันยางคันแอนบ่ติดถ่ายรูปแอนไปตีเราอีหลีเด้เราเป็นแม่ยิ่ง
สูนที่หลีก็สูน
แต่แอนศูนย์อีหลีแอนตีแอนสิไปตีเราอีหลีเด้ เดี๋ยวนี้เว้าเดี๋ยวนี้ก็ยังสั่นอยู่เดี๋ยวนี้
เราสั่น จนถ่ายรูปไปขนหัวแบบเนาะ
โอ้ยเนาะ ศูนย์เว้ย เบาเลยศูนย์นี่
ก็เริ่มมาสู่อีกนิดนึง
โดนฝ่ามือจวงไปแล้วค่ะ แล้วไปตบเขา
โอ้ยบ่ถือกหลายคันถือกหลายเราโลภแล้ว
มันก็บ่ถือดอก จะมาจับก้นอีกได้รอบนึง
มันจับก้นอีกเนาะ แต่ว่า
ขอบคุณจ้าพี่ลินขอบคุณจ้า
ไทยปนลาวไป ตาเขาว่าไทยปนลาวมันไม่หัวปวด
ขั้นเขียวอีหลี ข่อยศูนย์มาค่ะ จ้า โอ้ยจักสิว่าจังได บ่ได้โทษคนเหล้าคนกินเหล้าเมาเด้คือแบบคนที่เขากินเหล้าเมาแล้วเขา มี สามารถดูแลตัวเองได้ก็ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบ เมาแล้วรู้สึกว่าควบคุมเจ้าของบ่ได้เป็นภาระของผู้อื่นแล้วมันเห็นผู้อื่นเดือดร้อนจังซี่ก็อย่าเมาเถอะหรือบ่ซั้นก็กินแบบพอดีพอดี สิมาอ้างแต่ว่าจำไม่ได้จำอะไรไม่ได้ ตอนนี้แบบมันก็มีหลายๆคนเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่เขาโด่งดังมากกว่าแอนอะ แต่ของแอนก็คือแบบ คือเขาให้ความเป็นกันเองกับทุกคนอยู่แล้วแต่ว่า บางทีเขาก็บ่ได้คิดว่าเขาสิ มาเฮ็ดจังซี่สิมาเฮ็ดจังไดก็เขาก็ได้ก็บ่แม่นเด้ พี่ลีนขอบคุณค่ะ อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะมาถ่ายรูปข้างล่างแล้วจบงาน พี่มนต์บัวอยู่หนารถตู้พี่ตัว
เออคนคุณแม่อยู่บ่รอดกันว่า บัว
ขอบคุณกับข้าวค่ะนี่ ได้กินยอนทั้งสี่ละเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปถึงสนามบินเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะทุกคน